โอเค วันนี้จะมาแบ่งปันลูกอ่ะลูกเทคนิคของ slap สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการ slap แบบ pentatonic ที่อยู่ใน half step whole step เห็นไหมจะได้ยินเสียง โอเค จะได้ยินเสียงครึ่งเสียงนะครับ เสียงเนี้ย อ่า เพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor นะครับ ผมจะใช้ครึ่งเสียงตั้งแต่ที่เป็นตัว G ครับนะ G G G dominant ครับ อ่า จะเป็น จะเป็นทางนิ้วไง G dominant ก็คือจะเป็น G F D แล้วก็ C แล้วก็ครึ่งเสียงตามไปด้วย เต็มเสียง อ่า แล้วกลับไปหาตัว E minor นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไล่อย่างนี้นะครับ ไล่เป็น blocking เลยเข้ามาหา E นะครับ ก็คือแล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็น slap แล้ว slap เนี่ยจะใช้ตบไปก่อน แล้วก็เบิ้ลนิ้วชี้นิ้วกลาง ช้าๆอ่า ช้าๆนะครับ อ่า เล่นอย่างนี้นะครับ ดูดูดูนี้ อ่า ดูทางนี้หน่อยครับนี่ช้าๆหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งอ่าไปไปเร็วๆนะครับอ่าลองไปกับเพลงนะครับอ่าลองฝึกดูนะครับ <laughs>